ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่5กุมภาพันธ์พ.ศ. 2569กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกะมีงัวขายยกครัวมาเปิดแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ ทางช่องเฮานี่บริการส่งฟรี200กิโลเมตรแรกแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับนอกเหนือจาก200กิโลเมตร ทางช่องกับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศแต่ว่าถ้ามันไกลจากส่งฟรีแล้วทางผู้ซื้อก็ต้อง ออกค่ารถซอยทางผู้ขายค่ารถส่วนต่างก็ตามแต่ตกลงกันได้ทั้งสองฝ่าย ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับพี่น้องครับก่อนสิโทรมาซื้อท่านก็ต้องปรึกษากันกับคนในครอบครัวของท่านก่อนเด้อครับพี่น้องครับเห็นดีนำกันก็โทรมาครับอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ก็065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด หรือพ่อแม่พี่น้องอยากเดินทางมารับเอง มาชมตัวจริงกะ อย่างที่นำเรียนทุกๆคลิป จับ GPS มายังที่ทำการ อบต.บ้านฝางเลยครับหรือว่าจับ GPS มายังป้อมตำรวจบ้านนนแคนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดของงัวอยู่หลังป้อมตำรวจหลังตลาดนัดดอนพุตาเนี่ยครับใกล้ๆที่ทำการอบต.ที่ผมบอกที่ทำการอบต.สิบ่ได้หาจุดเล็กจุดน้อยครับมาจุดใหญ่เลยมันอยู่ใกล้ๆครับอ่ะบัดนี้หันมาเมืองงัวเลยครับพี่น้องครับ งัวก็เป็นสายพันธุ์ ไทยพื้นบ้านผสมซาโลเล่ครับพี่น้องครับ ผสมเล่ พ่อแม่พี่น้อง ห้ามมีผู้อย่างนั้นไปเลี้ยงไปขุนเป็นแม่พันธุ์สำหรับคนทุนหน่อยกับพิจารณามั้งนะครับ3โคม6ตัว ในราคา 33,000 บาทรับประกันความคุ้มค่าครับท่านสิได้งัวแบบไหนเนี่ยพามาชมแม่ที่หนึ่งเนี่ย เป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรกมันมีเลือดไทยเลือดเล่ปนกันไม่ต้องห่วงหรอกครับหน้าด่างหางดอกมันเป็นได้ทุกสีครับพี่น้องครับงัวไทยกับงัวเล่ นี่ครับตัวแม่เพิ่นสูง125บวกเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับลูกอายุ2 เดือนกว่า น้ำนมแม่ดีทุกโคมแหละครับพี่น้องครับ รับประกันความคุ้มค่าครับพี่น้องครับกล้าท้าให้ท่านลอง รับประกันให้เลยว่าคุ้มค่าแท้ครับกับราคานี่ครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่น ผ่านไปครับ บัดนี้กะ แม่ลูกเมียงัวลูกแรก หันมาทางพี่ยังบ่ย้อนเสียงครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่130บวกเนี่ย นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่ได้สดด้วยครับพี่น้องครับ โอ้ลูกตัวเมียตัวยางไปอยู่พุ่น เดี๋ยวเราก็ยางกลับมา ครับลูกตัวแดงตัวเมียเลยครับลูกก็2 เดือนกว่า3 เดือนเนี่ยครับพี่น้องครับ มันเป็นงัวคอกเดียวกันครับสงสัยมันเสื่องอะไรๆกันครับพี่น้อง ผ่านไป นี่กับแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับแม่สูง125บวกเนี่ย ลูกก็อายุเท่าทอกันครับพี่น้องครับ ผูกรามได้นะครับพี่น้องครับผูกรามได้ นี่ผมก็ผูกไว้กินหญ้าครับพี่น้องครับ นี่ละ 33,000 ครับพี่น้องครับ แยกเขาก็แยกให้ครับแต่ว่าแยกราคาสิแพงครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าขายยกก็ 33,000 หรือพ่อแม่พี่น้องเห็นสมควรเท่าไหร่ ว่ามันสมเท่าไหร่ก็ลองโทรมาหาผมมั้งครับพี่น้องครับ ถ้ามัน บ่ไกลกัน บ่น่าเกลียดเรื่องราคาการต่อรองก็สิแบ่งให้ครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าต่อหลายก็ผ่านก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าหยังครับเพราะว่ามันหายากครับตัวนี้งัวแม่ลูกมันหายากครับ งัว มันจังไดล่ะครับราคามันไปซื้อเพิ่นก็บ่อยากขายให้เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงอยู่คอกก็ไปซื้อเพิ่นถือหลายเพิ่นไล่หนีเด้ครับพี่น้องครับผมบอกเลย ผมเป็นพ่อค้าแถวนี้ไปให้เพิ่นถือหลายเพิ่นไล่หนีเลยครับออกหัวบ่ทันล่ะครับพี่น้อง แต่ซื้อง่ายซื้อง่ายแน่ก็ซื้อน้ำพ่อค้าน้ำกันครับพี่น้องครับถ้าต่อบ่ได้ก็แล้วครับแต่ไปซื้อน้ำคนเลี้ยงนี่ไปให้เพิ่นถือนี่เพิ่นไล่หนีครับ อันนี้ผู้เคยค้าเคยขายก็สิฮู้จักอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ